ยินดีต้อนรับสู่ Erusal ประสบการณ์โดย แจ็คพริส ดอท คอม กด ดับเบิลยู เอ ดี เพื่อ move space เพื่อกระโดด โอ้ วันนี้เราอยู่กันในเกมผี เกม horror เกมอะไรสักอย่างกับเพลงคลอเบาๆ บรรยากาศดูมืดๆ เหมือนจะไม่ปลอดภัย เอาตัวหนังสือหาย What the heck ตัวหนังสือ อ๋อ อยู่ตรงนี้ <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันในเกมที่แบบ อืม ค่อนข้างวังเวงเลยนะในสะพาน โอ้สะพานขาด แล้วนั่นใครอ่ะ เอโล นั่นมันใครอ่ะ เขาทำอะไรอยู่อ่ะ เขากำลังขุดอ่ะ ขุดอะไรวะเนี่ย ลงไปได้ไหม จังหวะนี้แหละ อย่ากระโดดเกาะไปดิ เอา เอาตาย เอ่อ เกมอะไรวะเนี่ย ช่างมันแล้วกัน มันจะขุดอะไรก็ช่างไปเถอะ คิดว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่ ค่อนข้าง อู้ กด F เพื่อเปิดไฟฉาย โอ้ ไฟฉายมันกลมจังเลย เกมนี้น่าจะเป็นเกมอ่านเนื้อเรื่องนะ แล้วก็มีความน่ากลัวหน่อยๆ เพราะฉะนั้นน่าจะมี jump scare เห็น โอเค กด E เพื่อหยิบโน้ต กด Escape เพื่อเปิดเมนู อ่านโน้ตได้ตรงนั้นได้ โอเค ตรงนี้มีโน้ต โอ้ โอ เค คิดว่าคลิปนี้น่าจะไม่เอาเนื้อเรื่องมากนะ เอาเป็นว่าผมจะมากลัวอย่างเดียวแล้วกัน โอเค ตรงนี้มีโน้ตด้วยกัน โอเค โอ้ ทำไมต้องกระแทกเปียโนด้วย โอ้ เอาเอาเฮ้ย โดด โดด เฮ้ย โดดได้ <laughs> มันจะมีไฟฉายไปทำไมนะ ทั้งที่เกมมันก็สว่างมากอะ เกมนี้ค่อนข้างเก่าเลยทีเดียว แล้วก็ไม่ค่อยดังด้วย คนไม่ค่อยเล่นกัน เสียงจิ้งหรีดนี่แบบ ระงมมาก เกมนี้วิ่งไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นผมเดินยืดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ โอ้ ดูนี่สิ นี่มีบ้านด้วย โอ้ มีเสียงเพลงเบาๆ มีโน้ตด้วย What โอ้ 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 นายเป็นใครอ่ะ เฮ้ย เราโดดออกไปหาได้ไหม เดี๋ยวเราเข้าไปดู <laughs> หาเรื่อง หาเรื่อง อ้าว โน้ตในการหาย เออ ช่างมัน ไอ้นายอ่ะ อ้าว What the fuck ค่อนข้างเงียบเหงาเลย โน้ตอีกอันมันจะไปอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อ อยู่ตรงนี้ มีการกระแทกเปียโน กระแทกทำไมไม่รู้นะ ขู่ไง ทำไมบรรยากาศมัน มันวงเวียนเหมือนกันนะ จะว่าไป เราอยู่ที่ไหนกันแน่ มันเป็นเป็นหุบเขาที่ไม่มีที่มาเลย ดูความเรียบนั่นสิ เนินนี่แบบเจเนริกมาก คลิปนี้น่าจะยาว คลิปนี้น่าจะยาวมากเลย เพราะว่าเราวิ่งไม่ได้ <laughs> แย่แล้วไง เกมยาว คนจะดูไหมเนี่ย เกมน่าเบื่ออย่างนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าอันไหนจะจบก่อนระหว่างคนเล่นกับเกมนะ ผมจะเงียบบ่อยๆหน่อยนะ เพราะว่าเกมมันไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้น ไม่รู้จะพูดอะไร ถ้าผมพูดมากไปก็ขออภัยด้วยแล้วกัน เกมมันไม่ตื่นเต้นนะ จะ entertain แล้วมันยากจริง เฮ้ย อะไรวะ โอ้ เอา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 กี้ใส่เลย พวกนายเป็นใครอ่ะ เอ่อ จะเข้าไปหาดีไหม เอ่อ พวกนายเป็นใคร เอาเป็นว่าเราไม่ต้องยุ่งกับเขาดีกว่าช่างปล่อยเขาไปแล้วกันเว้ยเลยบ้านนี้ไม่มีอะไรเลยอะ ไม่มีโน้ตเลยเหรอ What the heck ไม่มีโน้ตจริงๆด้วยมีแต่ ผีสองตัวเนี่ยเอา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 ลงมาหน้าคว่ำแล้วเอามองเฉย หันหน้าหนีเลยทำไมนะทำไมต้องฆ่าแกงกันด้วย ทำไมบ้านมันเหมือนกันทุกหลังเลยวะง่ายใหญ่อะโอ้ ต้นไม้ <laughs> ต้นไม้เดินติดโอ้ยให้กูวิ่งได้เถอะขอร้องละเกมบรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาเลย กับไฟฉาย ที่กลมมากแล้วก็ แคบมาก <laughs> วงนิดเดียวปะปามอุ้ยตรงนี้มีคนนั่งไม่เอาละไม่อยากเข้าไปใกล้ละ โอ้ย ขึ้นดิ ขู่ด้วย ขู่ด้วยเสียง ทำไมต้องใจร้ายกันด้วยนะ อืมโอเคลงได้ตรงนี้ลงได้ไป โอ้ยไม่มีอะไรตื่นเต้นหน่อยเหรอแล้วเกมมันดูยาวมากเลยนะแมปมันใหญ่มากแล้วมันไม่มีอะไรทำด้วย ชิบหายละโอ้ เหมือนตรงนั้นจะมีอะไรสักอย่างก็เดินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยเหนื่อยวะ เกมนี้นี่จำลองการ ปวดขา simulator แบบ จะแบบหยุดเดินก็ไม่ได้เพราะแบบมันจะไม่จบสักทีจะจะแบบอะไรก็ยากไปหมด เยี่ยมเลย เกมนี้มีอะไรให้โม้บ้างไหมเนี่ยทำไมต้นไม้มันขยับแปลกๆวะ <laughs> ต้นไม้ผีสิงอะ อืมโหทำไมมีตรงนี้มีลานจอดรถใหญ่มาก ขับมาน่าจะเหนื่อยน่าดูเลย โอเค รถนี่มีไหมตรงนั้นน่าจะมีนะ อะไร ขึ้นดิ เฮ้ยนี่ไง อุ้ย <laughs> กระตุกกระตุกกระตุกกระโด อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ acting นะ หลุดมันหลุดมันหลุด หืม แพนิค มาแบบคาดเหนือความคาดหมายมาจริงๆมันก็ไม่น่ากลัวหรอก แต่แบบมันเร็วไง มันบ้องใส่เลย คือแบบเกมค่อนข้างเสียงดังเลยนี่ขนาดลดเสียงแล้วนะ จี้เข้าไปในหูเลยอะไรจะขนาดนั้น โอ้ my god จะไกลไปอีกไหมเนี่ย เออ เหมือนตรงนี้จะมีทางแยกนะ ทางข้างล่างซ้ายไปลงเขาทางขวาเป็นบ้านไปดูบ้านก่อน ใครๆอยากดูบ้านก่อนจริงปะล่ะ ไม่มีใครนะ โดนเมื่อกี้ก็ขวัญหนีดีฟอร์เลย บ้านโอ้ยขึ้นยากอู้อันนี้มีสามอันเลย เจ๋ง ปิ้งปิ้ง นี่นี่ เนี่ย อืมตรงนี้เหมือนเป็น หน้าผาลงไปมาทุกอย่างมันจ้องจะฆ่าเราหมดเลย โอ้ วิวสวยนี่ วัด เมื่อกี้อะไรวะ <laughs> เมื่อกี้ใครผลักวะอย่าบอกว่าหม่ำจกมกหน้ามันเหมือนหม่ำมากเลย โอเค <laughs> เราจะไม่ไปดูหน้าผานั่นอีก โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงบ้านนะสักที เดินลงมาไกลมาก เดินแบบเงียบๆเลย เกมนี้วิ่งไม่ได้แหละแบบ จำลองการทรมานคน มีบ้านเล็กๆอยู่ตรงนี้ บ้านชั้นเดียวด้วย ไม่มีอะไรมานี่นะ วิบ้านหลังนู้นไม่ไกลเลย โอเค เดินไป ถ้าไม่เก็บจะเป็นไรไม่รู้นะ ขี้เกียจละ <laughs> เก็บเก็บไปเถอะ เหมือนไม่ไกลนะมันก็ไกล โอ้ย อะไรมันจะเหนื่อยขนาดนั้น โหนี่เราเดินลงมาจากกันนี้เลยอะ เดินลงมาไกลมาก มึงเดินได้ไงวะเพื่อน โดยที่ไม่ต้องพึ่งอะไรเลย โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ YouTube จะให้ออกอากาศไหมนะ แต่ช่องเราเล็กนะ เขาอาจจะมองข้ามเราก็ได้นะ โอ้ บ๊อบ <laughs> จะเรียก จะเรียกมันว่าบ๊อบแล้วกัน บ๊อบผู้น่าสงสาร อืม ทำไมนะทำไมบ๊อบต้องทำอย่างนี้ด้วย บ๊อบเอ้ย ชีวิตสั้นเหลือเกิน ไปแล้วนะบ๊อบ น่าเศร้า เกมนี้กระโดดได้แต่ มีไว้ทำไมวะ นี่ไม่ใช่ funny moment แต่เป็นทรมาน moment ชัดๆ โอ้โหแล้วดูทางข้างล่างนั่นดิ โอ้ my god มีบ้านตรงนู้นอีก เกมอะไรวะเนี่ย นี่มันเกมทรมานระดับสุดยอด นี้ป่าทึบมาก เหมือนจะมี Slender Man เลย โผล่มาตุ๊ดๆได้ไหมโผล่มาแบบเป็นกิมมิคเป็น Easter egg ไง ก็ดีนะจะได้คิดถึง ถึงเหลือเกิน พี่หน้าขาวไอโยง <laughs> โอ้ ตรงนี้เหมือนเป็น เป็นเหมือนเหมืองอะไรสักอย่าง โอ้โห แต่ภูเขาแบบนี้มันไปอยู่ที่ไหนวะ ภูเขาน่ากลัวมากเลย เป็นลอนแบบนี้เลย อีตรงนี้อีกแล้ว รถจะยี้ใส่ไหม มีรถรางจะโยนใส่ไหม ไปจึ๊บ อ่า ไม่มี โอ้ เอาบ๊อบ บ๊อบนี่เวอร์ชันเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย <laughs> บ๊อบโดนหินทับ บ๊อบที่น่าสงสาร บ๊อบเวอร์ชันนี้จะชนใส่ไหมเนี่ย เฮ้ยไหมเฮ้ยเฮ้ยฮึบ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 ไม่มี <laughs> จะตื่นเต้นทำไมวะ อืม หมดแล้ว ไม่มีอะไรนะ ไม่มีนะ อย่านะ panic ไปรอเลย เราต้องแบบ ตั้งตัวไว้ก่อน โอ้ย บ้านหลังนั้นอะ <laughs> ที่มองจากบนนู้นอะ มาถึงสักที โอ้โห เอ้ย อุ๊ยอุ๊ยต้นไม้ <laughs> ตกใจต้นไม้ คลิปนี้จะตัดยังไงให้มัน entertain คนได้วะเนี่ย ไม่มีนะ ปั๊บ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  panic ตลอด อ้ายเราเดินจากบนนู้น ต้องแพนิคตลอด คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่เสียเวลาครั้งหนึ่งในชีวิตเลย โอ้โอ้ นั่นมัน หม่ำ หม่ำเอา เอาหาย เอาหม่ำหายโอ้เดินมาจากบนนู้นเดินมาได้ไง ต้นไม้ตกใจต้นไม้ ฮึบอืมอันนี้มีทำไมนี้มีแค่เดียวอุ้ยเฮ้ยหม่ำอุ้ยอุ้ย อุ้ยรอบนี้เห็นชัดเลย ฮึบฮึบอ่าโดดไปหาได้ไหม เฮ้ย โดดไม่ได้ถ้าโดดไปทางนี้ เฮ้ยไม่หายไม่หายไม่หาย เอาหาย หาย <laughs> ไปแล้ว อุ้ยกลับมาแล้ว หาย หายไปซะ จะปีศาจร้ายเอาไม่หาย อันนี้แหละหายแน่นอน อ่าหายไปแล้วจะมาเล่นหลบหลบไปมาทำไมวะ จะมาก็มาเลยดิมาคุยกันตัวต่อตัวเลย เหม็นต้องแวบไปแวบมาเลยโถ ตรงนี้ป่ารกอีกแล้วแล้วเยอะกว่าปกติด้วยอาจจะเป็นเพราะมันตรงพื้นเป็นชั้นพื้นก็ได้ ล่างเขาไงตีนเขาไง มันไม่ใช่แบบเป็นเนิน แต่ความสูงนั่นสิ เดินมาได้ไงวะ ขาล้าหมดแล้วนะดูเองก็เหนื่อยแทนเลย แบบเกมเป็นการอดทนชัดๆคลิปนี้มันมีอะไรให้ดูนะนอกจากคนเดินลงเขา ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาเลยถึงอุ้ย มีเส้นอุ้ยมีมอไซค์คว่ำ เกิดอะไรขึ้น ทำไมมอไซค์คว่ำโอ้ มอไซค์มันเหลี่ยมเลย โอ้ไม่นะ ไฟฉาย แน่ แล้วมีลวดโอ้ อุ้ยเอ้ยตีโพสเอ้ยตีโพส what the heck ถอยไปดูได้ไหม โอ้ my god มันวิ่งไล่เราเอ้ย ตีโพสมาเลยเอ้ย เอาเอาติดอ่ะอ่ะ อุ้ยติดหลังเลย เสียงอยู่ใกล้ๆหลังเลย ทีโพสอะไรของมันวะ ผีอะไรทีโพสใส่วะ ผีหรือคนวะน่ะดูไม่ทัน อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมต้องทีโพสด้วยอ่ะ โหล หยุดได้ยังเนี่ย เอาเพลงขึ้นเลย หยุดได้แล้วหยุดได้แล้วเราอะ นั่นไง หายโอ้ โว้ ยินดีด้วย คุณทำสำเร็จคุณหนีมาที่รถของคุณได้ และหนีจากเอลูโซคุณเจอโน้ตยังอ่ะ มันมีโน้ตสามสิบอันให้หาเลยนะ โอ้เครดิตเครดิตตรงนู้นนี่คือรถเราอ่ะ โอ้รถกูโรทางมาก โอ้ นี่คือจะจบอย่างนี้เลยเหรอ จบแบบ ผีทีโพสใส่แล้วก็วิ่งมาที่รถเนี่ยนะ ไม่แบบ ไม่กะจะเซอร์ไพรส์อะไรหน่อยเหรอ โอ้ย ตกใจเครดิต And experience by jackfish dot com ขอบคุณที่เล่นนะ ก็ อยากขอบคุณนะ แต่เหนื่อย